งวดนั้นได้ไปล้านกว่าบาท
ได้ข่าวว่าถูกหวยบ่อยนี่เราเนี่ย
ขอพ่อแก่ค่ะรออธิษฐานขอในใจนี่แหละ
นี่
หกครับ
มีเขียนกำกับด้วย
เหมือนเราสร้างพ่อแก่ เดี๋ยวพ่อแก่ก็กลับมาสร้างเรา
วันนี้เราก็อยู่กันที่อุทยานธรรม
อุทยานธรรมพ่อแก่เงินล้าน
พ่อแก่เงินล้านโอ้โหเป็นไงแค่ชื่อนี่ก็บอกแล้วเงินเป็นล้าน
นี่ เงินล้านแน่นอนนี่ดูโหยนะ
จะพาไปดูแบบเด็ดๆเลย นี่เคยเห็นไหม
ยังไงครับ
พ่อแก่ตีตะโพน
เอ้ยในความทรงจำผมนี้ไม่เคยเจอ
ตะโพนเนี่ยตีแล้วมันจะเสียงดังเพราะใช่ไหมเดี๋ยวผมจะพาไปดูกำเนิดเกิดที่มาที่ไปยังไงโอ้โหรู้ไหมครับว่าที่เนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ที่มาที่ไปยังไง ครับ
รางวัลที่หนึ่งอะได้ไปแล้ว
ยังไง สอง
สอง และข้างเคียงหรือว่ารางวัลอื่นเนี่ยนะ
อ๋อ ครับ
เพียบ
โอ้เคยเห็นเหมือน ผ่านตาในโซเชียลมาบ้าง
โอ้โหโซเชียลนี่ตอนนี้กำลังดังมากเลย
เขาเรียกว่าเป็นไวรัลกันเลยคล้ายๆต่างมากันเพียบเลยนี่
โอ้โห ดูญาติโยมทั้งหลาย
คนมากันเยอะ
มาเพียบอะ
ใช่นี่ขนาดวันธรรมดาเนี่ย
โอ้โหถ้าเสาร์อาทิตย์นี้
โอ้ไม่ต้องพูดถึง
แน่นตึบ
เราไม่ได้ยืนอย่างนี้แน่นอน
ไปไหว้พระกันก่อนดีกว่า
ไปครับ
พอเข้ามาปุ๊บก็ตามสะดวกเลย
เขาจัดเตรียมมาให้แล้ว
จัดเตรียมไว้ให้เลย แล้วก็ไป
นะคนละชุดคนละชุด
คนละชุด
ไป
นี่นะครับมีบทสวดให้เรียบร้อยเลยนะครับ
ใช่
ยังกะลัน หาเอวังพันเต อัจจโยโน ปฏิคันหาทะ อายะติง สังเอ ธุ หลังจากที่เรา
นี่
ไหว้พระ
ขอ
ขอขมากรรม
ขมากรรม ครับ
แล้วเราก็มาจุดที่สองนี่เลย
นี่จุดที่สอง
ก็เขาก็จะเตรียมดอกไม้ธูปเทียนไว้
ธูปเทียน นี่ไหว้ขอพรพ่อแก่เงินล้าน
ไหว้ขอพรพ่อแก่เงินล้านนะ
ใช่ครับ
มีหมากมีพลูนี่เลยนะ
คนละชุดด้วยครับนะ
คนละชุดเลยนะ
นี่ ไปครับ
หลังจากเราได้ ธูปเทียนเนี่ยมีหมากมีพลูไหว้พ่อแก่ใช่ไหม
นี่ ใช่ครับ หมากพลูดอกไม้ธูปเทียน
ทีนี้ผมมองเข้าไปเห็นแล้ว มีธูปเนี่ยเล็กเราไม่มันเล็กไปอะ
ทั้งทีรายการเรามาทั้งที
ทั้งทีเรา มันต้องใหญ่ๆ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรานี่เราเห็นแล้ว
นี่อเล็กมันไม่สาแก่ใจเรา
ใช่เราต้องเอาธูปใหญ่ๆเลย
นี่ ทูบใหญ่เลย
ธูปใหญ่เลย
ทูบใหญ่เลยนี่
นี้ได้ไหม
ใส่ตู้เลยใช่ไหมจ๊ะ นี่จ้าได้
หลังจากเราได้ธูปใหญ่แล้ว
ครับผม
เขาก็ไม่ติดก็ต้องเอาไปจุ่มน้ำมันก่อนให้มันติด
จุ่มน้ำมันสักหน่อย
ดังนั้นเราไปกราบไหว้
มา
สิริโภคานะโมสโยนะโมพุทธายะถ้าใครมาไหว้ที่นี่อย่าลืมบอกชื่อนามสกุลกับพ่อแก่ด้วยนะครับ
โอคานะ อ่า ใช่เขาจะได้รับรู้นะว่าเรามาไหว้
รับ ใช่ได้รับรู้งั้นเราก็ไปปักธูปกันก่อนนะด้านนอก
นี่ ปักธูปด้านนอก เดี๋ยวค่อยกลับมาตีตะโพนข้างใน
หลังจากเราปักธูปเสร็จแล้ว
นี่ธูปอันเริ่มเทิมเลย
โอ้โหเป็นไงยิ่งใหญ่ไหม
ปักแล้ว ยิ่งใหญ่มาก
ทีนี้เราก็ต้องไปไหว้พ่อแก่
ไปตีตะโพน
ตีตะโพนหน่อย ขอเสียงหน่อยเสียงหน่อย
จะได้มีชื่อเสียงโด่งดังนี่ ไป
ก็นึกว่ากูเป็นมรรคทายกวัดมั้ง
เออนะ
เขาถามว่ากูไม่รู้ เมื่อกี้เราสวด
อืม
คาถาแล้ว
ใช่โทรถ่ายแล้ว
แล้วก็เอาหมากพลูมาไว้ที่นี่หรือ
นี่ สาธุครับ
ดอกไม้ หลังจากเราปิดทอง
ใช่ครับ
เสร็จเรียบร้อย
ปักธูปอะไรเรียบร้อย
ทีนี้มีเขาก็ซิบบอกมา
เออ
คุณมีไหมกระเป๋าตังค์อ่ะ
ผมไม่ได้เอามาสิ
มีโทรศัพท์มีไหม
เอ้ามือถือได้ มือถือดีกว่าเรา
นี่ แล้วเขาบอกว่าให้ขอไปเลยแล้วก็เนี่ยสมมติเราขอใช่ไหม
ยุคใหม่ สาธุครับ
ขอให้มีเงินเต็มเป๋า
เงินเต็มเป๋าเงินเต็มเป๋า
อ้าวมา
ขอแนบไว้ข้างนึง
แนบไปข้างหนึ่ง
แล้วก็ตี
ให้เงินเต็มเป๋าเต็มเป๋าเต็มเป๋า
เฮ้ยเข้าเป่าแล้วนะเข้าเป่าแล้วนี่
ลองโทรศัพท์
mobile banking ครับนี่ครับสาธุ นี่
เนี่ย
เรียบร้อย
เมื่อขอพรจากที่นี้เสร็จ ผมจะพาไปไฮไลท์
ไฮไลท์พลาดไม่ได้มาต้องมีอยู่แล้ว
มาต้องมีงั้นเดี๋ยวก่อนจะไปไฮไลท์เราไปให้ผู้เชี่ยวชาญคือเขาดูแลความเป็นมาในสถานที่นี้ก่อน
ความเป็นมา ว่ามันมีความเป็นมาเป็นไปยังไง
ว่า มีเป็นมาเป็นไปยังไงไป
ไปครับ
โอเคงั้นเราไป ลงทางไหนทางนี้นะมา
ลงด้านนู้นดีกว่า
สวัสดีครับอาจารย์ทองเอกนะเป็นผู้ดูแลที่อุทยานพ่อแก่เงินล้านแห่งนี้นะครับ
ผมอยากทราบว่าความเป็นมาของที่นี่ มันยังไงครับเนี่ย
ก็สำหรับประวัติความเป็นมาของพ่อแก่เงินล้านที่นี่นะก็เดิมทีนะพระอาจารย์ได้ไปปฏิบัติธรรมที่จังหวัดลพบุรีแล้วก็ได้เกิดนิมิตเป็นภาพพ่อแก่องค์นี้กำลังเป็นฤาษีที่แบบเห็นแบบนั่งตีตะโพนใบหน้ายิ้มแย้มก็เลยได้เก็บภาพอันนี้เอาไว้
ครับ
ประจวบเหมาะกับระยะเวลาหนึ่งก็ได้จัดสร้างมาเพราะว่าเอาไว้บูชาแล้วทีเนี้ยก็มีเหตุบังเอิญให้จัดสร้างองค์ข้างหลังองค์นี้ขึ้นมาองค์สีทองด้านหลัง
อ๋อ
ก็เลยมาตั้งไว้ที่หน้าโบสถ์นะเพราะว่าเมื่อก่อนนี้จะอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีก่อนที่จะมาประดิษฐานอยู่ณที่นี้ก็พอกราบไหว้คนก็หลั่งไหลกันเข้ามาไม่ขาดสายเหมือนแบบเป็นเสียงล่ำลือกันไปเกี่ยวกับกิตติศัพท์พ่อแก่เงินล้านองค์นี้ที่แบบศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ขออะไรแล้วก็ได้
ได้ข่าวว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
เออ
เลขท้าย
ใช่
รางวัลใกล้เคียง
ใช่
เออ
เยอะไหมครับ
มันยังไงครับ
แรกๆเลยนะก็คือผมเป็นคนที่แบบเริ่มสร้างตั้งแต่แรกเราก็เลยอยากรู้ว่าพ่อแก่เงินล้านองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์แค่ไหน
ครับ
เราก็เลยท้าทายพ่อแก่องค์นี้เมื่อวันงานบวงสรวงวันแรกเลยว่าถ้าพ่อแก่เงินล้านศักดิ์สิทธิ์จริงออกทะเบียนรถให้ดูหน่อย
เป็นไงครับ
เป็นไงครับ
ขับ2คันป้ายแดงคันหนึ่งอีกคันหนึ่งขับ Fortuner 3ตัวตรงๆป้ายแดงแล้วก็
อ๋อ
Fortuner ออกทั้งบนทั้งล่างงวดนั้นได้ไปล้านกว่าบาท
โอ้โห
ก็เลยทำให้ชื่อเสียงพ่อแก่เงินล้านนะแล้วก็อาจารย์ทองเอกก็ล่ำลือกันไปว่าโอ้อาจารย์ทองเอกมีโชคจากพ่อแก่ทันตาเห็นเลยเพิ่งบวงสรวงไป5วันผ่านไปที่หวยรัฐบาลออกก็3ตัวตรงๆวันงานไหว้ครูเลขหางประทัดนะ3
ครับ
อ๋อ
ตัวตรง
โอ้เลขหางประทัดด้วย
หางประทัดนี่
ๆใช่อันนี้จะทราบกันดีเมื่อ2ปีที่แล้วงานไหว้ครูจุดหางประทัดออกมาเลย
ครับ
3ตัวตรงๆงวดนั้นได้ไปล้านกว่าบาท
อ๋อ
อืม
แล้วก็ครั้งที่
ครับ
3ไปทำบุญ ไปกันพวกโยมอุปถากอะไรเงี้ยก็คุยกันที่รถเมื่อคืนฝันเหมือนมีผู้ชายแก่ๆมาบอกว่าอย่าลืมทะเบียนรถนะ
โอ
อ๋อ้
เข้าฝันเลย
แล้วก่อนถึงที่นี่
ครับ
รถโดนชนท้าย
โดนชน
เราก็เอ๊ะมันยังไงแล้วพอมาถึงที่นี่รถยางรั่วเรารู้แล้วล่ะว่าพ่อแก่ต้องมาบอกอะไรออกไป3ตัวตรงงวดนั้นได้ไป2ล้านกว่าบาท
โอ้
อันนี้ส่วนตัวนะ
ครับผม
ส่วนตัวเนี่ยเหมือนถูกรางวัลที่1ล่าสุดก็เพิ่งทะเบียนรถตรงๆได้ไป2ล้าน
ว้าว
865ทะเบียนรถป้ายแดงที่เพิ่งจะออกจะเปลี่ยนเป็นป้ายขาวแล้วเรามีเลขนั้นพอดีแล้ว6556 2ตัวบนล่างที่วันงานเททองที่ผ่านมาเททองหล่อหน้าอกอยู่ตรงนู้นน่ะ56กับ863งวดเนี้ยคนลังไหลมาแก้บนกันเพราะว่าได้เลขจากหางประทัดวันถัดมาของแก้บนมหาศาลเลยแต่ทุกวันนี้ของแก้บนเราจะเปลี่ยนเป็นทองแท่งเพราะว่าทองแท่งจะนำไปสร้างองค์ใหญ่ที่ท่านเห็นอยู่ด้านหน้าตรงโน้นก็เพิ่งจะเททองไปคือหน้าอกอันนี้จะเป็นเศียร
อ๋อ
เรามีตะโพนแล้วมีหน้าอกแล้วก็วาระต่อไปเราจะหล่อมือซ้ายและมือขวาก็จะแก้บนด้วยทองแท่งก็จะมีแท่งเล็กแท่งกลางแท่งใหญ่ก็แล้วแต่ท่านว่าท่านจะบนแบบไหนมาที่นี่อยากสำเร็จให้บนด้วยทองแท่งเหมือนเราสร้างพ่อแก่เดี๋ยวพ่อแก่ก็กลับมาสร้างเรา
และที่ผมได้ยินที่จุดประทัดนั่นคือเขามาแก้บนใช่ไหมครับ
บางคนก็ขอโชคบางคนก็มาแก้บนเหมือนประมาณว่าคนแต่คนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งล่าสุดเลยคือ
อ๋อ
ขอพรหน้าเสียนใหญ่ล้วงหายจับหายตัวเลขแล้วมาซื้อลอตเตอรี่แล้วถูกรางวัลที่หนึ่งคน4กับคนที่5เนี่ยถูกจากรางวัลที่1จากขอพรเสียนใหญ่
อ้าว เออ โอ
คนหนึ่ง้ขอพรทางออนไลน์ TikTok อีกคนหนึ่งเดินทางมาที่นี่แล้วขอพรหน้าเสียนใหญ่และล้วงหายถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1แล้วพอถูกแล้วคลิปออกไปคนอยากถูก
ครับ
ทำตาม งวดถัดมา ข้างเคียงรางวัลที่1 2ใบ
ว้าว
ข้างเคียงรางวัลที่1เนี่ย3งวดติดเลย2ใบติดงวดที่ผ่านมาเพิ่งมาแก้บนทองคำแท้
เอาทองคำแท้
เพื่อนำไปหล่อสร้างองค์ใหญ่
อ๋อ
ใช่ป่ะออนไลน์ก็ขอได้ใช่ไหมเป็น
ใช่
นะท่านผู้ชม
คลิปผ่านฟีดก็ขอได้
อยู่บ้าน
คือทุกวันนี้ทางฟีดทางออนไลน์นี่คือแบบใครเห็นหน้าพ่อแก่มาปุ๊บอธิษฐานมาเลยพออธิษฐานเสร็จแล้วเขาก็มาที่นี่มาแก้บนกันรางวัลที่1เข้ามาที่นี่ทั้งรวมนะปัจจุบันอ่ะ5คน
ออนไลน์ขอ
โอ้
5 คนถูกรางวัลที่ 1 1 2 3ไม่เปิดเผยตัว
5 คนแล้ว
คนที่4ก็จะไม่เปิดเผยแต่เราขอว่าขอหน่อยละกันเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราสร้างกระแส ของจริงมาเลยโชว์มาเลยถูกรางวัลที่1พอถูกแล้วงวดวันที่1มีนา เราให้สัมภาษณ์เลยเขาบอกถูกจริงๆขอจริงๆฉันขอจริงๆจากเปิดออนไลน์ซูมพ่อแก่องค์ใหญ่ๆตั้งจิตอธิษฐานเสียนหน้าถูกรางวัลที่1เพิ่งไปขึ้นเงินตอนเช้าบ่ายมาหาเราตอนแรกจะไม่บอกเราว่าถูกรางวัลที่1พูดไปพูดมาบอกพี่เพิ่งไปขึ้นเงินมาถามว่าขึ้นเงินอะไรบอกถูกรางวัลที่บอกจริงเหรอตอนแรกเขาแบบไม่อยากเนาะแบบกลัวใครมาบอกพี่ขอหน่อยละกันเพราะว่าเราอยากให้เห็นแบบเป็นตัวตนจริงๆ
อ๋อ อ๋อ
พอ1มีนาถูกคนถัดมาคือ1มิถุนาห่างกันแค่3เดือนถูกรางวัลที่1มาขอที่นี่ล้วงไหที่นี่แล้วซื้อลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่1ลองไปขอไปล้วงไหดูเพื่อจะเป็นคนที่6ก็ได้
เออ
จะไปแน่ได้ไง
ไม่แน่นะ
เพราะนั้นเราไป
ไป
เอาไปฝากแฟนรายการก่อน
ไปครับ
ไป ครับ
ไป
เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใด
เออโถเอ้
นะ
ยนี่
เราก็ต้องตามมาให้เจอ
เมื่อกี้เขาก็บอกแล้ว
บอกแล้วเขาบอกแล้ว
ล้วงหน้าพ่อแก่
โอ้โห
รางวัลที่หนึ่ง
ก่อนที่จะล้วงหน้าพ่อแก่เขาให้ดูไปที่สายตาพ่อแก่เหมือนคุยเหมือนขอ
มองตากัน
ก่อนมองตากัน
นี
ว่า
่
ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ต้องการอะไร
บอกชื่อด้วย
บอกชื่อบอกนามสกุลไปด้วย
เออเอาให้ชัดเจนเลย
ให้ชัดเจนเลย
นี่
มาไงเราอะลองดูหน่อยสิ
สักหน่อยฝากแฟนรายการ
สักหน่อย มา
นี่โอ้ย สาธุสาธุ คนที่6จะเป็นพวกเราหรือไม่
ได้ข่าวว่า
เออ
ห้าคนแล้วโชคใหญ่ๆ
อันนี้ คนที่6 อยู่ตรงแถวๆนี้แหละ
อันเล็ก เล็กๆน้อยๆไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยว นี่
เนี่ยคนที่6ที่
แถวนี้แหละ
เนี่ยแถวๆนี้นะ
<laughs>
หรือท่านผู้ชมรายการเราแล้วเนี่ยที่อยู่ทางบ้านเนี่ย
อืม
บอกเลย
เออ
search หา
อืม
รูปพ่อแก่ขอพรได้เหมือนกันเพราะว่าอะไรนะ
จริงๆ ผ่านฟีด ขอพรได้เลย
พระ ขอพรได้เลยนี่เขายกตัวอย่างให้ดูแล้ว
เออ มา
ว่ามีจริง เนี่ยมา
พ่อแก่เงินล้าน เอ อุ้ย
ว้าว
เลขแรกตัวแรก นั่นแน่
หนึ่ง
หนึ่งจ้ะ
มา
โอ้ย รางวัลที่หนึ่งจะไปไหนเล่า
มันเหมือนเลขศูนย์เลยอ่ะ
เออมันเลขศูนย์นะแต่มันจางลง
มันจางอ่ะ ขออีกตัวอ่ะ
อีกตัวน่ะ ปึ้ง อายะ นี่
หกครับ
มีเขียนกำกับด้วย โอ้ย
อ่ะชี้เองอะ
รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งรวมกันรางวัลที่หนึ่ง มาทั้งทีเอารางวัลใหญ่สิครับ ไป อุ้ย นี่จ้านี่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 เลขหนึ่ง
มาแล้ว เลขหนึ่งมาแล้ว
เลขหนึ่งเลขหนึ่ง โอ้ย ตัวต่อไป อุ้ย เลขหก
นี่มันแทบจะเลขเดียวกันแล้วนะเนี่ย
เออถ้าเป็นเลขเดียวกันนะ อีกตัวหนึ่งพิสูจน์ เลขหก เลขหกครับ
มันเหมือนกันเลยนะเนี่ย
ห้องน้าอะไร0 1 มี0มี6
มีหนึ่ง มีศูนย์มีหก
ของผมก็มี1
เอ้ยมีหนึ่ง
มี6 2รอบ
มีหก สองรอบ
1 6 6
เราสองคนจับเลขยังไงก็เหมือนกันทุกตัว
งงมาก
งงมาก
เลขเหมือนกันเลย
ไปหลายที่หลายจุดละ
ไม่เจอนะ
ไม่มีแบบนี้
ไม่เป็นอย่างนี้นะ
เรางงมากเลยเป็นแบบนี้มันยังไงเนี่ย
เออ
ถ้าท่านผู้ชมทางบ้านอยากจะขอพรทางอะไรนะทาง
หน้าฟีดเนี่ย
หน้าฟีดเองอะไร
ไถเจอก็ขอได้
ใครเจอก็ขอได้
เออ
หรือถ้ามันสะดวกไงมาที่นี่เลยครับโอ้โหสำหรับวันนี้ ต้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ